สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ เราพา มาดูตัวนี้นะครับ เราเอามาให้ชมกันนะครับ ก็คือชุดของมอเตอร์ control brushless นะครับมอเตอร์ brushless control เป็นตัวที่ทดรอบนะครับ มีเฟืองทดรอบอยู่ในนี้นะครับหนึ่งต่อหก นะครับ ก็จะหมุนอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย รอบนะครับ ตัวนี้ สามพัน วัตต์นะครับ สามพัน วัตต์ก็คือ สี่ แรงม้านะครับ หกสิบ โวลต์ สี่ แรงนะครับ สามพัน วัตต์ เราก็ประกอบด้วยมอเตอร์ control นะครับ control หลักๆนะครับมอเตอร์ control แล้วก็คันเร่งมือนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งมือสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับทำรถสามล้อที่เป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ แฮนด์จักรยานแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ สามพัน วัตต์ สี่ แรงม้านะครับ จะไปบรรทุกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราจะมาให้ดูนะครับถึงการต่อใช้งานนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะต่อใช้งานก็ต้องต่อสาย main หลักก่อนนะครับ โดยใช้สะพานไฟตัวนี้นะครับ ในการต่อเชื่อมนะครับ สายสีน้ำเงิน สีเขียวและสีเหลืองนะครับ น้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ เราก็ต้องต่อไปตามสีแบบนี้นะครับ น้ำเงินเขียวเหลือง นี้เหลืองเข้าเหลือง เขียวเข้าเขียว น้ำเงินเข้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตที่ให้มาพร้อมกันนะครับสามตัวนี้นะครับ เอามาขัน ขันให้แน่นนะครับ พอขันตัวนี้ได้เสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องต่อสาย Hall sensor สายตัวนี้นะครับ สายเซนเซอร์ด้านหลังของมอเตอร์นะครับ ต่อด้านหลังของมอเตอร์ เพื่อเอา องศาการหมุนของแม่เหล็กนะครับ มาควบคุมกล่องนะครับ ควบคุมกล่อง ตรงนี้นะครับ พอได้ต่อตามนี้เสร็จแล้วเราก็ ต้องต่อสาย สายบวกลบนะครับ สายไฟบวกลบตรงนี้นะครับ บวกลบก็คือบวกจากแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นแบตใหญ่แบตเล็กนะครับ เป็นแบตน้ำแบตตะกั่วกรด แบตลิเธียมนะครับ ก็ต่อมาที่นี่นะครับ ไฟใช้ได้อยู่ที่ หกสิบ โวลต์ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็เอาไฟมาเข้า เสร็จแล้วก็ออกมา ก่อนเข้านะครับ เราก็ต้องผ่าน สวิตช์ overload หรือว่าเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ หกสิบ แอมป์ นะครับ เบรกเกอร์ หกสิบ แอมป์ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ ก็ใส่เข้าไปเพื่อป้องกันการช็อต ถ้าเขากินไฟหนักหรือว่าการออกกำลังกาย การออกกำลังเกินนะครับ หนักมาก มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน หรือ control จะสั่งหยุดเลย ด้วยเบรกเกอร์ เบรกเกอร์จะตัดนะครับ ไฟจะไม่เข้า control ไม่เข้า มอเตอร์นะครับ สองเส้นนี้ต่อแล้วนะครับ เราก็จะมีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับ สายกุญแจ ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีสายกุญแจก็ต่อตรงไว้เลย แต่ควรจะมีสายกุญแจต่างหากนะครับ เปิดเบรกเกอร์ เปิดกุญแจนะครับ พอเปิดกุญแจปุ๊บ กล่องเขาก็จะพร้อมทำงานนะครับ ถ้าไม่ไม่ต่อสวิตช์กุญแจ กล่องจะไม่พร้อมทำงาน พอกล่องพร้อมทำงานปุ๊บ เราก็ใช้คันเร่งนะครับ คันเร่งตัวนี้ก็เสียบกับนี่นะครับ คันเร่ง เร่งคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งมอมอเตอร์ไซค์นะครับ เร่งบิดบึ้นบึ้นนะครับ แต่อันนี้มันไม่บึ้นบึ้นมันวีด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 นะครับ พอเร่งเร่งได้แล้วนะครับ เราต้องการถอยหลังนะครับ เราก็ต่อสายนี้นะครับดำน้ำตาลนะครับ สวิตช์เปิดทำเป็นสวิตช์ผลักนะครับ เปิดปิด ผลักไปก็จะหมุนถอยหลังนะครับ พอเราเร่งก็หมุนถอยหลัง พอเราปลดสายออกนะครับ สายนี้จากกันก็ไม่ต่อกัน มอเตอร์ก็จะหมุนเดินหน้าวีดวีดวีดนะครับ หมุนเดินหน้าเจ็ดร้อยรอบนะครับ ถ้าต่อตัวนี้ติดกัน พอเร่งหมุนเดินหน้าก็จะเหลือแค่สามร้อยห้าสิบรอบประมาณนะครับ แล้วก็เวลาเราจะเบรกนะครับ เราก็มีไม่ว่าจะเป็นเบรกมอเตอร์ไซค์หรือเบรกเท้านะครับ เป็นเบรกมือกามปูเบรกมือ หรือเบรกเท้านะครับ เราก็เอาสวิตช์ไปต่อกับตัวนี้ไว้ เวลาเราเบรกให้เขาต่อสายไฟสองเส้นนี้ติดกัน พอสายไฟสองเส้นนี้ติดกันปุ๊บกล่องจะหยุดทำงาน ไม่ปล่อยไฟเข้ามอเตอร์ทำให้มอเตอร์ ไม่ทำงานจากแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ก็ไม่ไหม้รถถ้ารถยัง ยังเรียกว่าพอรถเบรกปุ๊บมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ พอปล่อยเบรกปุ๊บ สวิตช์ก็จะกลับมา จากพอสวิตช์จากปุ๊บ control ทำงานมอเตอร์ก็จะเริ่มเร่งต่อไปนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดมีมอเตอร์ มี control และก็มีคันเร่งนะครับ ในตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะเป็นชุดนี้นะครับทั้งชุดนะครับเป็นมอเตอร์ หกสิบโวลต์ สามพัน สามพัน วัตต์ นะครับพร้อมสาย control นะครับพร้อมสายแล้วก็ อันต่อไป ก็คือตัว controller นะครับตัวนี้ control brushless control นะครับ brushless control ขนาดหกสิบโวลต์ สามพัน วัตต์นะครับหกสิบโวลต์ สามพัน วัตต์ เห็นว่าสายขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามันกระแสสูงนะครับห้าสิบแอมป์ หกสิบแอมป์ นะครับ มอเตอร์ คู่กับ brushless control แล้วก็ ตัวนี้อีกส่วนหนึ่งที่ท่านจะได้ไปก็คือตัวคันเร่งหนึ่งคู่นะครับด้านนี้ไม่มีคันเร่งด้านนี้ก็ใส่ปลอกด้านซ้ายด้านขวานะครับคันเร่งนะครับเร่ง นะครับหนึ่งสองสาม นะครับแล้วเราก็แถมตัวนี้ไปให้นะครับตัวต่อสะพานไฟนะครับ ต่อสะพานไฟ เวลาต่อก็ปิดฝาด้วยนะครับ